ทำสั่นทำสั่นนี
ปึ๊บโอ่้
มีกันนับมีกัน
โหแน่นๆเลย
วุบก่อนวุบไกลก่อน
ดี น้ำไม่โอ้
โอ้เลยได้เลยได้
โหมีน้ำด้วย
นี่อ่ะ
นี่แหละสุดยอดเลยเนี่ย สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมีของเด็ดในไหนะครับโอ้ยนุ่นแต่พ่อทำอะไรอยู่ไม่รู้ครับพ่อทำอะไรเนี่ย ไหนว่าจะดูของเด็ดในไหแล้วนี่พ่อทำอะไรอ่ะ
นี่คนนี้ท่อมแซมกับท่อมเนี่ย
อ๋อ มันรั่ว
ดูหมดละ
แล้วพ่อจะซ่อมอะไรอ่ะทำตรงไหนเหรอ
แล้วก็ซ่อมตรงไหนล่ะ
ใส่คาใหม่อะไรอย่างงี้เหรอ
เดี๋ยวข้าวใหม่มาใส่มันพุ่งหมดแล้วน่ะ
อันนี้มันอยู่ในร่มด้วยเนาะมันชื้นไงมันพังง่ายแล้วตรงนี้ข้างบนไม่เปลี่ยนเหรอพ่อ
ค่อยๆปีนไปกำลังหน่อยล่ะ
นี่ได้เอาผ้าเต็นท์ผ้าอะไรมากันฝนครับนะของเด็ดเรา
เนี่ย ของเด็ดมีฮะกันนี่เขาเกี่ยวไปหมดแล้วนะ
โอ้
นี่
พ่อเตรียมไว้หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
นี่แหละของเด็ดเราที่ว่านะครับของเด็ดอยู่ในไห
ใน ไหนี่
อ่ะเดี๋ยวพ่อเตรียมอะไรไว้บ้างเนี่ย
เกียมเนี่ยชูรสเกลือขมิ้นน้ำมันรสจีพลังเพชรหอมแดงหอมขาวก็ปีนี่แหละ
อ๋อเครื่องเนาะอันนี้คือเครื่องแต่คุณผู้ชมจะรู้ยังข้างในคืออะไร
เครื่องมันอ่ะ นี่ <laughs>
อยู่ในไหอย่างนี้ก็
ในไห
ไม่มีอะไรครับอันนี้คืออะไรพ่อเดี๋ยวแกะดูไหมแกะดูก่อนมาพ่อแกะดูก่อนแกะดูค่อยบอกดีกว่าอยู่ในไหครับนี่คือเครื่องที่เราจะผสมกับไอในไหนี่นะ
อันนี้กะ กี่ได้ นี่ ผสม แม่น
จะทำเมนูอะไรมาติดตามครับ
เตี๋ยรู้นะครับ
ของเด็ดในไหจะเป็นอะไรมาติดตามกันครับผมแดน มีอีกชั้นหนึ่งครับ
ทำสั่นทำสั่นนี
ปึ๊บโอ่้
มีกันนับมีกัน
โหแน่นๆเลย
<laughs> อย่างนี้ครับ
นี่คือปลาส้มยองนะครับผม
สุดยอดนะครับ
ปลาส้มยองในไหนะครับ
เท่า
โอ้ยแน่นๆเลยพ่อ
เนี่ยกันเนี่ยเดี๋ยวปึ๊กเลยเนี่ยกันเนี่ยนะ
ดูดิ
ฮะ
นี่ กลิ่นหอมมากคุณผู้ชม
ยำยำยำ
ยำไม่พ่อจะยำกิน
ยำยำ
ยำไม่ได้พ่อ
ยำใส่ไปเหรอ
โอ้ยนี่ดูสีมันดิ
นี่สีแดงปลื้มนะ
ปลาส้มยองนี่คือจะเป็นตัวอย่างนี้นะครับเนี่ยปลาส้มตัว
อันเนี้ย
ถ้าใครกินสดก็คือสามารถกินได้เลยนะกินกับพริกนี่พ่อไม่ให้กินนะให้ดูเฉยเนี่ยอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเนี่ยอย่างเงี้ยนี่พอแล้ว
เอ้า น้ำลายไหลเลย สุดยอดเลยอ่ะ
เราจะกินสุกนะครับคือเราได้ปลาขาวมาเยอะมากเราก็เลยแบบเอามาทำปลาส้มไว้นะครับวันนี้ทำอะไรยังไม่บอกเมนูเลยพ่อมีปีนี่ผมรู้เลยแต่ว่าให้พ่อบอกแล้วกัน
เห็นด้วยเนี่ย ปลาช่วมจอกปี นี่
ปลาส้มยองจอกปีนะครับ
เนี่ยพอแล้วเนาะ
พอละอันนี้เดี๋ยว
พอ
เขาจะไปคั่วไปอะไรกินก็ได้นะครับ
ฮะเนาะเหรอ ติดข่าวเลยหอมขนาดน่ะ
หอมไม่มีกลิ่นคาวครับมันจะมีกลิ่นส้มเอกลักษณ์ของมันน่ะ
ลองคำดีกัน
ไม่เอาพ่อ
อะไรไหลเลย เฮ้ยเฮ้ยพอ
ยังเหลือเยอะเลยคุณผู้ชม
เฮ้ยปิดปากไปก่อน
ถูกไหม
ให้ในคาถานะลองอะไรก็ไล่นี่
ลองหลายอย่างละผักกุ่ม
หลายอย่างผักกุ้ง
ปลา
ปลา
เอ้ยเราทำแหนมอะไรนี้ก็ได้นะเนื้อแบบเนื้อชิ้นหมักไว้ผมว่าน่าจะได้นะ
อะไรกันน่าจะได้
สักวันทำเนาะทำแหนมอะไอเนื้อคาดฟางแต่ว่าเราทำในไหอย่างเงี้ยน่าจะได้อยู่นะ
อะไรวะ
<laughs> เป็นไง
วันนี้นะประมาณนี้นะ
โอเคได้มาแล้วครับนี่ปลาส้มยองนะครับ
นี่ครับเอาละ ปลาชุ่มยองจอกรอปีนะ
หัวปลีครับ วันนี้ปลาส้มใส่อะไรนะพ่อ
ปลาส้มใส่ปี
ใช่เหรอใช่เอาใหม่เอาใหม่อะไร
นะ
อะไรเนี่ยไม่ใช่ปีอะไร
ไก่
<laughs> แล้วชอบเรียกกันว่าไก่ป่านะ
ไก่ป่าไก่ป่า
อันนี้ไก่บ้าน
ไก่บ้านเขาก็ว่า
ถ้าไก่ป่านี่ต้องเป็นกล้วยป่า
ไก่ป่า
อันนี้มันเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยบ้านไง
เพราะว่าไอ้ผู้เลี้ยงนี่เขาว่า
ไก่ผู้แดง
ไอ้ผู้เลี้ยงตายแผ่นคออ่ะ
ตายกันตะคอคือมันตายไว้อยู่แล้วไง
ตายแล้ว
ทุบก่อน
วุบก่อนวุบไก่ก่อน
ยังไม่ตายดีเลย สับสักหน่อย สับสับแล้วก็หั่นใส่น้ำเนาะ
ค่ะ
น้ำนี่คือน้ำเกลือนะครับคุณผู้ชมผสมเกลือไว้ไม่งั้นสีมันจะ ออกสีน้ำตาลนะพ่อเนาะปีอ่ะ
แม่นแม่น
ยางมันโดนอากาศแล้วมันจะเปลี่ยนสี ต้องใส่น้ำเกลือครับ แช่ไว้ก่อนเนาะ
กินไปก่อน
ดูมีดดำๆนี่คือยางกล้วยนะครับอ๋อนี่คือเลือดไก่
เลือดไก่เลือดไก่
เลือดไก่ดำ ตามด้วยหอมแดงนะครับ หอมแดงนี่ก็หั่นเล็กๆหน่อยนะพ่อเนาะ
หั่นเล็กหน่อย
จอกใส่หัวปลีอร่อยแน่นอนครับ พริกสดนะครับ พริกขี้หนูก็ได้นะ
เนี่ย เข้ากันได้นะให้กินพริก
หัวปลีแช่น้ำไว้เห็นไหมสีไม่ซีดเลยครับ นวดสักหน่อยมันนุ่มนะพ่อเนาะ
นุ่มดี
ไปก็เราจะมาคลุกในนี้เนาะ
นี่กะ
นำปีใส่ลงไปก่อนครับ
ส้มปลาส้ม
ปลาส้มยองครับใส่ลงไป เครื่องครับ นี่ รวมกันหมดเลยครับผม ปรุงครับผมใส่ผงขมิ้นไปหน่อย
เกลือนะครับ
เกลือนิดหน่อย
ผงชูรสนะครับ
เลยต้องปรุงรสสักหน่อยแล้วคนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากัน ถ้า อ๋อโทษนะขนาดละ
โอ้
โอ้ย
ไปสัก3ห่อเลยมั้งเนี่ย
ประมาณ3ห่อ2ห่อในใหญ่เลย
ให้สัก3ห่อแหละ นี่สัก3ห่อนะพ่อเนาะ
ประมาณ3ห่อนะ
กำลังดีแหละ3ห่อ เป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เราจะจอกนึ่งหรือจอกในน้ำเพราะทำไง
จอกในน้ำจอกโบราณ
จอกในน้ำอ๋อ จอกโบราณ
จอกโบราณ
นึ่งแบบโบราณครับนี้ก็ต้องทำให้ปลายมันขึ้นสูงหน่อยเนาะ
เนี่ย เนี่ย
คือเราจะทำแบบที่เราจอกไข่ปลาคุณผู้ชมเอาวางไว้ในหม้อเลยแล้วก็ใส่น้ำในตรงหัวนี่สำคัญนะครับ ตองนี่ก็ไปลนไฟนะคุณผู้ชมอย่าให้มันแตกนะครับ นี่ถ้าน้ำไม่มาถึงข้างบนนะน้ำไม่เข้าไป
เนี่ย นี่ครับ
เรียบร้อย
ปลาส้มจอกปีนะครับนี่
เฮ้ยหนักเหมือนกันนะพ่อเนี่ย
นะครับ
เหลืออีก3ห่อครับเดี๋ยวมาห่อกันก่อน ตัดหัวออกหน่อย
นี่ครับเรียบร้อย
3ห่อ
3จอกหม้อลงเตาแล้วครับ ใส่น้ำลงไปแล้วครับ นี่ครับ ปลาส้มจอกเขาใส่ลงไป
น้ำนี่แห้งก็สุกแล้วมั้งพ่อ
สุกแล้วน้ำในแห้งก็สุกแล้ว
เอาไว้เนี่ยครับ ไม่ต้องกลัวน้ำไม่เข้าครับผม
นี่ครับปิดฝาไว้นะครับ
อุ้ยน่าจะไหม้นะพ่อ
ไหน
น้ำไม่แห้ง
โอ้เลยนะเลยนะ โอ้ยจับตรงนี้
โอ้น้ำแห้งเอ้ยไม่ทันไหม้แห้งพอดีเลย
จับตรงนี้
สุกแล้วครับ
โอ้เกือบไหม้อ่ะ
น้ำแห้งพอดีเลยคุณผู้ชมผมว่าเสียงมันแซ่บๆโอ้นี่
นี่แหละ
แห้งพอดีจริงๆเดี๋ยวห่อหน่อยดีพ่อ
ห่อใหญ่ๆเลย
ห่อใหญ่นะ
ห่อใหญ่นะ
นี่ย้ายกันย้ายกัน
ใหญ่เลย
แกะนี่เลยพ่อกลางนี่เลย เฮ้ย แน่นแน่นแน่นโอ้โหมีน้ำด้วย
นี่ไง
นี่แหละสุดยอดเลยเนี่ยน้ำเนี่ยเอาข้าวจ้ำอ่ะ
เอาละครับลองจิ้มนะครับผม
คำแรก
นี่ครับ
โอ้ยคำใหญ่เลยคุณผู้ชม มันเคี้ยวอ่ะคุณผู้ชมก้างมันจะแบบเคี้ยวได้มันๆเลยนะครับ ปลาส้มเนี่ย
อีกาหม้อขนาด
อีกาหม้อขนาด
อีกาหม้อขนาดปลาส้มจอกปีชุดยอดเลยเนอะ กลิ่นหอมหอมแล้วก็มัน
ก้างผมว่ามันก้างมันอ่ะ
ก้างมันจะแข็งเนอะ
มันเลย
จะแข็งนะ นี่ครับ ท่อ ท่อนี่
ย้อยแล้วพ่อย้อย
มีความเปรี้ยวหน่อยๆนะ
มันไม่เปรี้ยวเยอะเหรอ
ไม่เปรี้ยวเยอะเนี่ยกลิ่นตวงอ่ะกลิ่นที่เขาใส่อย่างผักชีฝรั่งอ่ะเข้าดีขนาดแล้ว
ครับ แล้วกลิ่นตองที่เราเอามานึ่งเนี่ยเนาะ
เนี่ย
กลิ่นหอมมากเดี๋ยวผมขอชิมดูหน่อยครับทนไม่ไหว วันนี้ผมจะไม่กินเยอะนะเพราะเมื่อวานเพิ่งกินไป <laughs> คั่วปลาส้ม เดี๋ยวกินปลาส้มหลายรอบกลัวกระเพาะกำเริบครับ นี่ขอชิมหน่อย คือน้ำลายแล้วครับก้างเนี่ยก้างมันเคี้ยวได้เลยครับน่าจะมันๆเลยอ่ะ ก้างเคี้ยวมันๆเลยพ่อ
ก้างมันจะแข็งนะจะเลยหมด
ปีเนี่ยมันทำให้ตัดเปรี้ยวเนาะมันจะไม่ค่อยเปรี้ยวมากเนี่ย
เปียกนะประมาณนั้นว่าเปียกมาทำปลาส้มนะกลางอ่อนเลย
ครับ อร่อยครับ อีกสักคำแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องกลัวก้างครับ เนี่ยก้างมันจะมันจะนุ่มไปเลย เราเคี้ยวได้เลยครับ โอ้ยนู่นเปล่าๆเลย <laughs> มา มีก้างมีอะไรไม่ต้องกลัวครับ ยอด แล้วก็กินพริกโดนไปอ่ะเข้ากันเนาะ
เนี่ย
อร่อยอร่อยคุณผู้ชมอร่อยเลย ถ้าคั่วกับ จอกอันนี้พ่อกินอะไร
ครับ
เหมือนกันของเราจอกอ่ะ จอกอร่อยมันมี
มันรสชาติมันเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่มันจะมีกลิ่นตองกลิ่นอะไรแต่คั่วก็อร่อยแหละ
อร่อยคนละสูตรคนละอย่าง
คนละอย่างครับ
กลิ่นนั่นเหมือนกัน
นี่ เราทำอย่างนี้คือกินนี้สบายเลยคุณผู้ชมปลาก้างเยอะเนี่ยมันจะนุ่มเลย ถ้าใครอยากรู้ว่าปลาส้มยองทำยังไงไปดูคลิปเก่าเนาะเราทำไว้ให้ดูแต่ว่าปลาทะเลนี่ไม่รู้จะทำได้แบบคุณผู้ชมถ้าใครอยู่ติดทะเลอ่ะถ้ามีปลาเล็กมีก้างเยอะอะไรเงี้ยลองไปทำดูเนาะ
น้องครับ
โอ้ย เต็มปากเต็มคำเอาขออีกสักคำแล้วกัน
หมดเลยเนาะ
นี่ ขอสักตัวเพราะ เป็นตัวอย่างนี้เลย มันนุ่มอ่ะผมชอบตรงมันนุ่มอ่ะเพราะมันเคี้ยวได้หมดเลยนี่
กินเข้าไปนะ กินผักชีฝรั่ง หอมขาวหอมแดงเข้ากันดีขนาดนั้นก็กินตวงด้วยปอดท่อ
มันเปลืองข้าวนะพ่อนะ
เปลืองข้าวเปลืองข้าวนี่
กินปลาส้มอย่างเงี้ยมันอยากกินข้าวเยอะๆแล้วยิ่งเป็นข้าวเหนียวอีกนะ ข้าวเหนียวมันจะมีความหวานไงพ่อ
นั่น เพราะ
หาไม่กล้ากินเยอะนะกินหลายคำมากอะ ไหนวะไหนโอ้ยคำใหญ่เลยครับ อร่อยจริงนะยืนยันเลยคุณผู้ชมเมนูเนี้ยจริงๆเอาพริกสดมากินด้วยก็ได้นะเนี่ย
พริกขี้หนูนะ เดี๋ยวให้เขาชนักเนาะ
ใส่เยอะ
ครับเอา
ข้าวอีกหน่อยไหมพ่อ
มา
ว่าอะไรเพิ่มข้าวครับ
เฮ้ยไม่เพิ่มข้าวเนอะ
ยิ่งเป็นปลาส้มปลาอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบเรากินข้าวเยอะบอกไม่ถูกเหมือนกัน
ท่อนี่ต้องอีเนาะ
โอ้ย เน้น
อันนี้สุดยอดเลย
เลยอีกไหหนึ่งพรุ่งนี้เอาอีกไหม
ที่บ้านล่ะ
เดี๋ยวไปที่บ้านชิมด้วยนะครับ
ปกติบ้าน อ๋อโท่
โอ้ยหมดหนึ่งห่อจริงนะเนี่ยผมกินช่วยหน่อย
เต็มที่ด้วยนะ
ความฟิน โอ้หมดจริงโอ้
เอาเนอะ
ไม่กินไม่กิน เฮ้ยหมดห่อจริงๆพ่อนะ
หอมอ่ะ ที่แล้ว
เอาอีกห่อ
พอละพอละ
โอ้หมดจริงครับคำสุดท้าย โอ้ย ไอ้ใยของปี
นี่ให้ชดน้ำเลยนะ
สองห่อซดน้ำเลยเหรอ
ขอครับขออภัยครับ
เอาเลยวะ ไปซดหมดเลยอันนี้หน่อยพอ
นิดหน่อยหน่อยปะ
จริงๆถ้ามี ถ้ามีข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวจ้ำอีกนะ
พอละ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับปลาส้มจอกปีปลาส้มย่องจอกปีนะครับปอโทษหรือสองจอก